สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวกันนะครับกับ RG 1/144 Justice Gundam นะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าตัวนี้นะครับจะเป็นสีเมทัลลิกนะครับอยู่ในเซตของกล่องฉลองครบรอบ 20 ปี Gundam Seed นะครับก็ผมเคยรีวิวมาแล้ว 1 ตัวนะครับนั่นก็คือตัว Providence Gundam นะครับแต่ว่าตัวนั้นจะเป็น HG นะส่วนอีก 2 ตัวที่เหลือเนี่ยก็จะเป็น Justice Gundam ที่เป็น RG กับ Freedom Gundam ที่เป็น RG เช่นกันครับซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่า Justice Gundam ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ผมน่าจะชอบที่สุดนะครับในกล่องนี้นะอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือสีมันสวยมากเลยผมชอบสีโทนประมาณนี้นะคือสีมันจะเป็นสีแดงแบบสีโอโรสเข้มๆอะครับ มันเลยทำให้สวยมากนะแล้วก็มีการเล่นสีนะครับกับตัวสีชมพูแล้วก็มีการเล่นสีนะครับกับสีชมพูนะครับในส่วนของแพ็คหลังกับโล่นะแล้วก็ จะ มีการตัดสีกันครับเป็นสีแดงด้วยนะก็ทำให้โดยรวมแล้วเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบเลยก่อนอื่นมาดูกันก่อนนะว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะ สำหรับตัวนี้นะก็มีตัวกันดั้มเนาะแล้วก็มีตัวส่วนของแพ็คหลังนะครับมีโล่มีปืนมาให้นะครับแล้วก็ อาวุธอื่นๆเนี่ยก็จะมีเป็น beam saber นะครับอยู่ตรงที่เอวสองข้างครับ beam saber เนี่ยจะให้ part effect มาด้วยนะครับนี่สองอันนี้ ซึ่ง beam saber สามารถเอามาถือได้ด้วยนะแล้วก็ในส่วนของตัวหัวไหล่เนี่ยมันจะมี part effect อีกนะครับก็จะเป็น part effect ตรงนี้นะบูมแมลงหรือว่าเป็นมีดสั้นนะครับอยู่ ตรงหัวไหล่นะครับก็สามารถเอา part effect มาใส่ได้นะที่เหลือก็จะเป็น part อื่นๆนะครับอาวุธน่าจะมีประมาณนี้อาวุธไม่เยอะเท่าไหร่นะครับสำหรับตัวนี้ part อื่นๆที่เขาให้มานะก็จะเป็นส่วนของมือนะครับมือที่ให้มาเนี่ยจะมีมือ trig ข้างหนึ่งนะก็คือมือข้างที่ถือปืนนะครับให้มาแค่ข้างเดียวครับ มีมือแบครับหนึ่งอันนะครับมือแบก็ให้มาข้างเดียวเหมือนกัน มือกำนะครับให้มาสองข้างนะครับมือกำซึ่งมือกำเนี่ยมันใส่อาวุธอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับคือรูที่มันให้มามันเล็กมากเลยแล้วก็เขาก็จะให้มือ RG มาอีก2ข้างนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็เหลือแค่ข้างเดียวแล้วนะอีกข้างนึงเนี่ยผมเอาไปแลกกับอีกตัวหนึ่งมานะซึ่งผมเอามือถืออาวุธของตัวอื่นมาเปลี่ยนกับตัวนี้แทนนะเพื่อที่ให้มันสามารถถือโล่ได้นะคือ ต้องบอกก่อนว่าเอาจริงๆแล้วมือข้างเนี้ยที่ถือโล่เนี่ยจริงๆมันจะต้องเป็นมือ RG นะครับมือที่มันสามารถงอนิ้วได้นั่นเองแต่ว่ามือ RG เนี่ยมันไม่สามารถกำโล่หรือว่าอยู่ถือโล่ได้อยู่นะครับดังนั้นผมก็เลยไปแอบไปเปลี่ยนกับตัวอื่นมานะครับมือ RG ผมก็เลยเหลือแค่ข้างเดียวนะส่วนมือข้างที่ถือโล่ก็กลายเป็นมือที่เอาไว้กำอาวุธนั่นเองส่วนอื่นๆนะที่ให้มาก็มีตัวค้ำนะครับมีไม้ค้ำให้ในเซตนี้เขามี Action Base สามตัวรวมกันให้นะครับเป็น Action Base ที่เป็นครึ่งวงกลมมาให้นะครับก็ตัวนี้สามารถไปใส่กับ Action Base ได้นะครับ มีตัวแปลงนะครับตัวแปลงสำหรับการยืน Action Base นะครับมาให้1อันนะแล้วก็ส่วนอื่นๆนะครับมีตัวที่เอาไว้ปิดในส่วนของยานนะครับก็ มีอีกชิ้นหนึ่งนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็เป็นส่วนของนักบินครับสำหรับนักบินก็เป็นสีเมทัลลิกครับเป็นแผงเมทัลลิกนะครับ ก็เป็นส่วนของ a s t r a n s a r a เนาะมีในส่วนของสติกเกอร์นะครับ ผมไม่ได้ใช้นะ เพราะว่าตัวนี้ผมติด decal น้ำของตัว XS Snow Flame แทนนะครับ โอเค อุปกรณ์ที่ให้มาก็น่าจะประมาณนี้นะครับ โอเค มาพูดถึงเรื่องของการต่อกันบ้างนะครับสำหรับการต่อเนี่ยต้องบอกว่าตัวนี้ปัญหาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ อย่างแรกเลยเนี่ยด้วยความว่ามันเป็นแผงเมทัลลิกนะครับ แผงเมทัลลิกเนี่ยข้อเสียของมันหลักๆเลยเนี่ยก็คือ ตัวพลาสติกมันเนี่ยมันจะค่อนข้างเปราะนะครับ บางทีเราตัดไปแล้วมันอาจจะทำให้ชิ้นส่วนแตกได้นะครับ ถ้าคุณตัดโดยที่ไม่ระวังนะครับ หรือว่าตัวคีมของคุณเนี่ยถ้าคีมของคุณเนี่ยมีสภาพที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมคิดว่าอาจจะทำให้ตัวพลาสติกแตกได้นะครับ ก็ ดังนั้นระวังในการตัดนะครับ แล้วก็พยายามใช้คีมที่มีคุณภาพนิดนึงนะในการตัดนะ เพราะว่าถ้าสมมุติคีมไม่คมนะครับ เวลาคุณตัดไปเนี่ยก็อาจจะทำให้ชิ้นส่วนแตกได้นะครับ ตรงนี้ต้องระวังเลยนะครับสำหรับการตัด ส่วนเรื่องการต่ออื่นๆ คือตัวนี้ต้องบอกว่าโครงของมันเนี่ยมันเป็นโครง รุ่นเก่านะครับ ตัวนี้มันเป็นเบอร์09นะครับ ใช้โครงก็ใช้โครงเก่าเลย ซึ่งในส่วนของโครง RG ของ Gundam Seed เนี่ยมันมีปัญหาอยู่นะ โดยเฉพาะในส่วนช่วงต่อของหัวไหล่นะครับ ก็คือบางทีมันอาจจะทำให้ยกอาวุธไม่ค่อยได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมใส่น้ำยากันหลวมไปนะ ก็ทำให้มันมีสภาพดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็คือ ดูแข็งแรงกว่าเดิม ซึ่งน้ำยากันหลวมเนี่ยผมใช้ของตัวกีกี้นะครับ สามารถไปซื้อได้นะ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยนะ น้ำยากันหลวมเนี่ยก็ถือว่าช่วยได้เยอะนะเนี่ยทำให้เราเห็นได้เลยว่าเวลาที่แบบถืออาวุธอะไรเงี้ย ถืออาวุธถือโล่มันสามารถประคองอยู่ได้นะครับ หรือบางคนเขาก็ใช้น้ำยาเคลือบเล็บนะครับ ซึ่งน้ำยาเคลือบเล็บมันก็จะทำให้ในส่วนของจอยเนี่ยมันแน่นขึ้นกว่าเดิมนะครับ พอ จอยมันแน่นขึ้นกว่าเดิมเนี่ยมันก็ทำให้แบบว่าการยืนการถืออาวุธ แล้วก็การขยับเคลื่อนไหวเนี่ยมันดีขึ้นกว่าเดิมครับ ยังไงก็ถ้าสมมุติต่อตรงนี้ผมคิดว่าซื้อน้ำยากันหลวมกันไว้ ก็จะทำให้คุณได้กันดั้มที่ดูดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็ส่วนที่ดูจะหลวมๆหน่อยก็อย่างที่ผมบอกไปก็มีตัวแขนเนาะอาจจะมีในส่วนของ beam saber นิดนึงนะครับ ก็คือ beam saber ที่ใส่ตรงแพ็คด้านข้างเนี่ย beam saber ตรงนี้นะครับ ก็หลุดค่อนข้างง่ายนะครับ ถ้าสมมติขยับเล่นเยอะนะก็เป็นชิ้นส่วนที่มันไม่ได้ล็อกแน่นขนาดนั้นนะก็ทำให้สามารถหลุดได้นะ และอาจจะมีส่วนอีกเล็กๆน้อยๆนะครับ เช่นส่วนของปลายเครื่องบินต่างๆครับ ที่มันเป็นชิ้นส่วนเล็กๆเอามาเสียบเอามาต่อเนี่ยก็มีโอกาสหลุดค่อนข้างง่ายเหมือนกันนะครับ ก็ถ้าใครคิดว่าจะไม่ทำสีแล้วนะครับ ก็แนะนำว่า กาวไปเลยก็ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ชิ้นส่วนขยับนะ พวกนี้มันไม่ต้องถอดแล้วนะครับ ก็ถ้าไม่อยากมีปัญหาหลวมหรือว่าหลุดง่ายก็กาวไปเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ตัวนี้ผมไม่ได้ใช้กาวนะมันยังอยู่ก็เลยไม่ได้ติดกาวไว้นะครับ มีอีกจุดหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างน่ารำคาญนะก็คือส่วนของโล่นะครับไอ้ตัวล็อกของโล่ที่มันล็อกกับด้านหลังนะครับ ถ้าไม่ใส่น้ำยากันหลวมนะครับมันหลุดค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็ถ้าใช้มือที่เป็นมือ RG ปกติเนี่ยมันถือไม่อยู่นะครับ ก็แนะนำว่าให้เอามือกำอาวุธมาเปลี่ยนแทนนะก็จะทำให้ถือโล่ได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ในส่วนของจุดเชื่อมต่อของโล่ด้านหลังเนี่ย ถ้ามีน้ำยากันหลวมก็ใส่น้ำยากันหลวมก็ดีนะครับ เพราะว่า ถ้าไม่ใส่ไว้มันหลุดค่อนข้างง่ายนะครับ ส่วนข้อดีนะครับก็น่าจะชมไปแล้วนะเรื่องของสีนะครับสีเมทัลลิกตัวนี้ผมชอบมากๆเลยนะ ส่วนของเครื่องบินมีลูกเล่นเยอะนะครับ เอามาเล่นเป็นเครื่องบินเฉยๆก็ได้ทำเป็นแพ็คหลังก็ได้นะครับแพ็คหลังสามารถปรับเปลี่ยนได้หลายอย่างนะครับ สุดท้ายคือแนะนำให้ติดน้ำยากันหลวมไว้นะครับ สำหรับคนที่ใจรัก RG แล้วก็อยากต่อพวก Justice พวก Freedom เนี่ยน้ำยากันหลวมติดบ้านไว้ผมว่าน่าจะคุ้มค่านะครับ โอเคสำหรับรีวิวตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะมีประมาณนี้นะ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับ RG Justice Gundam ตัวนี้กันบ้างนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็ถ้าคุณถูกใจคลิปของผมนะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel ผมด้วยนะครับ ผมก็มีคอนเทนต์ดีๆอย่างเงี้ยพูดคุยกับคุณเรื่อยๆครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับ แล้วก็ยังไงพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ